สวัสดีครับจากเพจดาวเทียมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สั่งหัว แอล เอ็น บี ไปแล้วนะครับ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนเองได้เลยนะครับ ถ่ายรูปก่อนนะครับ แล้วก็ดู แอล เอ็น บี ของเดิมนะครับว่า ปรับเอียงไปทางไหนนะครับ ลูกค้าต้องถ่ายรูปก่อนนะครับ ถ่ายรูปมุมองศาของดาวเทียมนะครับ ก่อนที่ลูกค้าจะติดตั้งของใหม่เข้าไปนะครับ ลูกค้าต้องถอดของเก่าออกก่อนนะครับ แล้วก็จำของเดิมไว้นะครับ ว่าหัว แอล เอ็น บี ชี้ประมาณไหนนะครับ โดยเฉพาะตรงที่สายสายนะครับ ดูมุมนะครับ แล้วก็ให้ท่านลูกค้านะครับ ถอดสายจานออกนะครับ ถอดสายจานออกถอดสายจานออกแล้ว จากนั้นนะครับ ให้เอาไขควงแฉกถอดหัว แอล เอ็น บี ออกนะ ถอดหัว แอล เอ็น บี ออก แล้วก็เอาหัวใหม่นะครับ ที่เราสั่งมานะครับ ติดตั้งเข้าไปนะครับ ติดตั้งเข้าไปในที่เดิมนะครับ อย่าลืมนะครับ องศานะครับ ให้ชี้เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากกันด้วยนะครับผม การปรับเอียงจานนะครับ น็อตพวกนี้นะครับ ห้ามขยับจานเป็นอันเด็ดขาดนะครับ ลูกค้าห้ามขยับจานเป็นอันเด็ดขาดนะครับ ถ้าลูกค้าขยับจานนะครับ องศาจะผิดทันทีเลยนะครับ ลูกค้าเน้นนะครับ ห้ามขยับจานโดยเด็ดขาดนะครับ ห้ามปรับจานเด็ดขาด ให้อยู่ตรงมุมนี้มุมเดียวนะครับ ขอบคุณครับ